ยังมีความร้อนที่อาจจะเป็นความร้อนร้อนหนาวหนาวของภาคการเกษตรของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการทุเรียนไทย ที่กำลังมีความเสี่ยงที่จะเสียแชมป์ในตลาดจีนหรือไม่ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ และคนที่ออกมาส่งสัญญาณเรื่องนี้ เป็นสัญญาณที่ออกมาจากสื่อทางการจีนครับ เพราะว่าเป็นรายงานที่ออกมาจากสำนักข่าวซินหัวนะครับ ที่ระบุว่าหลายชาติกำลังมุ่งส่งออกทุเรียนตีตลาดจีน ขณะที่ทุเรียนไทยเสี่ยงไม่ได้ยืนหนึ่งอีกต่อไปแล้ว เป็นบทวิเคราะห์ที่ขอย้ำอีกครั้งนะครับ มาจากสำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีน พูดถึงชะตากรรมของทุเรียนไทยที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในหลากหลายมิติ ชวนคุยกันนะครับ เราจะมาเริ่มเรื่องนี้กันเลย เพราะว่าสำนักข่าวซินหัวรายงานแบบนี้ครับ บอกว่าด่านโยอี้กวน หรือว่าด่านมิตรภาพบนพรมแดนจีนกับเวียดนาม ณ เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงทางตอนใต้ของจีนเนี่ยได้รับรองการนำเข้าทุเรียนสดในไตรมาสแรกก็คือมกราคมถึงมีนาคมของปีนี้ก็คือ สาม เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านหยวน หรือประมาณ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปริมาณการนำเข้าทุเรียนสดที่ว่านี้ถ้าแบ่งว่าทุเรียนมาจากไหนบ้าง สำนักข่าวซินหัวระบุว่ามาจากเวียดนาม สามหมื่นห้าพัน ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง คิดเป็นมูลค่าประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาท และนำเข้ามาจากไทย หนึ่งหมื่นสามพัน ตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท พูดง่ายๆนะครับ สาม เดือนแรกของปีนี้ ทุเรียนที่เข้าจีนที่ด่านโยอี้กวน ชายแดนจีนเวียดนาม เป็นทุเรียนเวียดนาม มากกว่าทุเรียนไทยครับ มากกว่าทั้งในเชิงน้ำหนัก มากกว่าทั้งในเชิงมูลค่า มากๆเลยนะครับ โดยด่านโยอี้กวนเนี่ยถือได้ว่าเป็นด่านบกขนาดใหญ่ที่สุดในการนำเข้าทุเรียน และเป็นจุดสังเกตกระแสการบริโภคทุเรียนของตลาดจีนไปในตัวด้วย โดยศุลกากรนครหนานหนิงระบุว่ามูลค่าการนำเข้าทุเรียนสดผ่านด่านแห่งนี้เมื่อปีที่แล้วก็คือ สองพันยี่สิบสาม รวมคิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งปริมาณทุเรียนที่นำเข้าผ่านด่านโยอีกวน คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณนำเข้าทุเรียนทั้งหมดของจีน บรรดาคนวงในอุตสาหกรรม มองผ่านสำนักข่าวซินหัว บอกว่าปริมาณทุเรียนสดนำเข้าจากไทยผ่านด่านโยอีกวนที่ลดลงในไตรมาสแรกของปีนี้ ส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นผลมาจากทุเรียนไทยเข้าสู่ตลาดจีนล่าช้าปกติครับ ประกอบกับสภาพภูมิอากาศในท้องถิ่นของไทยที่กำลังส่งผลกระทบต่อผลผลิตของทุเรียน ทั้งนี้ข้อมูลการบริโภคทุเรียนของตลาดจีนชี้ว่าสถานะผู้นำของทุเรียนไทยในตลาดจีนกำลังถูกสั่นคลอน เนื่องด้วยผลกระทบจากการส่งออกทุเรียนสู่จีนของแหล่งผลิตทุเรียนที่พัฒนามาทีหลัง ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าฟิลิปปินส์ทำให้ทุเรียนไทยในตลาดจีนต้องเผชิญกับการแข่งขันอันดุเดือดยิ่งขึ้น มีความเห็นที่สำนักข่าวซินหัว อ้างช่ายเจินวี่ผู้จัดการของบริษัทกวางสีโอเหิงอินเตอร์เนชั่นแนลโลจิสติก บอกว่าในช่วงก่อนปี สองพันยี่สิบสาม นั้น ทางบริษัทแห่งนี้เนี่ยนำเข้าทุเรียนจากไทยเท่านั้นครับ แต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นหมุดหมายสำคัญ มีการนำทุเรียนที่นำเข้า มากกว่า สองพัน ตู้คอนเทนเนอร์ แบ่งเป็นทุเรียนไทยและทุเรียนเวียดนามอย่างละครึ่งเลย โดยบริษัทเลือกแหล่งผลิตตามความต้องการของผู้ผู้บริโภคทั่วประเทศจีนด้วย เขาบอกว่าการปลูกทุเรียนในไทยมักปลูกโดยครัวเรือนทั่วไปหรือกลุ่มหมู่บ้าน แต่ว่าการปลูกทุเรียนของเวียดนามมุ่งเน้นการเพาะปลูกขนาดใหญ่ รวมถึงการใช้ข้อได้เปรียบจากระยะทางขนส่งสั้น ความเป็นอุตสาหกรรมระดับสูง และต้นทุนที่ต่ำกว่า ทำให้ทุเรียนเวียดนามมีโอกาสรุกเข้าท้าชิง ส่วนแบ่งตลาดจีน สำนักข่าวซินหัวรายงานอ้างคนวงในอุตสาหกรรมที่ระบุว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้หลายประเทศอาเซียนได้รับอนุญาตส่งออกทุเรียนสดสู่จีน ทำให้โครงสร้างตลาดทุเรียนของจีนเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก่อนหน้านี้ทุเรียนไทยครองส่วนแบ่งตลาดจีนมากที่สุดเสมอ จนกระทั่งเวียดนามสามารถส่งออกทุเรียนสดสู่จีนได้ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ทำให้ทุเรียนไทยครองส่วนแบ่งตลาดจีนลดลง สำนักงานศุลกากรทั่วไปของจีนระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นั้น จีนนำเข้าทุเรียน แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ตัน ซึ่งเป็นทุเรียนไทยมากกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น ตัน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า แต่ว่าในปีต่อมาคือ สองพันยี่สิบสาม อย่างที่บอกว่าปีนี้เป็นหมุดหมายครับ พอเป็นข้อมูลปี สองพันยี่สิบสาม จีนนำเข้าทุเรียน หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น ตัน เป็นทุเรียนไทย เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัน และเป็นทุเรียนเวียดนาม สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน ตัน ทำให้ทุเรียนเวียดนามครองส่วนแบ่งตลาดจีนเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ สามสิบ ภายในหนึ่งปี และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย ขณะเดียวกันแม้ปริมาณทุเรียนสด ที่ส่งออกจากอีกประเทศก็คือกรณีของฟิลิปปินส์ที่มีการส่งออกทุเรียนสดสู่จีนจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าทุเรียนสดจากฟิลิปปินส์ก็มีแนวโน้มส่งเข้าจีนเพิ่มขึ้นนะครับ ศุลกากรนครหนานหนิงระบุว่าปริมาณการขนส่งทุเรียนด่วนผ่านท่าอากาศยานนานาชาติหนานหนิง อู้ซุย ในไตรมาสแรกของปีนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสอง ร้อยหนึ่ง ตัน ซึ่งมาจากทั้งไทย ฟิลิปปินส์ และก็เวียดนาม โดยการนำเข้าทุเรียนฟิลิปปินส์เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบปีต่อปี รองผู้จัดการบริษัทที่ให้บริการขนส่งทุเรียนทางอากาศ เผยว่ามีการนำเข้าทุเรียนจากฟิลิปปินส์ทางอากาศทุกวัน คิดเฉลี่ยราว สี่ ตันต่อเที่ยวบิน โดยต้นทุนการขนส่งไม่สูง เพราะว่าเป็นเที่ยวบินขากลับ และการขนส่งทางอากาศช่วยการันตีรสชาติที่สดใหม่ด้วย คนวงในอุตสาหกรรมนี้ทิ้งท้ายกับซินหัว บอกว่าตลาดผู้บริโภคทุเรียนของจีนมีขนาดใหญ่และมีความต้องการทุเรียนไทยเนี่ย เอาเข้าจริงความต้องการทุเรียนไทยยังคงเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าทุเรียนไทยกำลังเผชิญกับการแข่งขันกับอีกหลายประเทศ ทำให้ไทยนั้นต้องเร่งรักษาข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน นอกจากเรื่องของการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ต้องเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขนส่งและโลจิสติกส์ทุกภาคส่วน ต้องทำงานร่วมกันเพื่อลดผลกระทบต่อสถานะผู้นำในตลาดจีนครับ นี่ ย้ำนะครับว่านี่เป็นรายงานที่ออกมาจากสำนักข่าวซินหัวสื่อของทางการจีนเลย มีการพูดถึงว่าไทยอาจจะเสียฐานะผู้นำในการนำเข้าทุเรียนเข้าสู่ตลาดจีน ก่อนหน้านี้เนี่ยสำนักข่าวซินหัวก็เพิ่งรายงานเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เป็นรายงานที่อ้างข้อมูลของกระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบทของเวียดนาม ที่ชี้ว่าทุเรียนเวียดนามครองส่วนแบ่งตลาดในจีนสูงถึงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดแปด เป็นรองทุเรียนไทยซึ่งครองส่วนแบ่งร้อยละ หกสิบแปด ซึ่งเราย้อนไปดูสถิติของเวียดนามดูนะครับ แล้วก็พบว่านับตั้งแต่เวียดนามสามารถส่งออกทุเรียนสดไปยังจีนได้อย่างถูกต้อง อย่างที่เราบอกไปในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ส่วนแบ่งการตลาดทุเรียนของเวียดนามก็เพิ่มขึ้น แล้วก็เบียดไทย จากเดิมเนี่ยร้อยละห้าเท่านั้น แต่พอเวียดนามได้รับไฟเขียวให้ส่งทุเรียนสดเข้าไปที่ประเทศจีนอย่างถูกต้องเนี่ย จากร้อยละห้าก็เพิ่มเป็นร้อยละสามสิบ แล้วส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไปเบียดส่วนของไทยเหมือนกัน ทีนี้เราไปดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งครับ เป็นข้อมูลเมื่อปีที่แล้วจากสถานกงสุลใหญ่ณนครหนานหนิง และศูนย์ข้อมูลเพื่อธุรกิจไทยในจีน หรือว่า บี ไอ ซี ระบุว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยครองส่วนแบ่งตลาดทุเรียนสดเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยสัดส่วน หกสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยเวียดนามที่สถิติเมื่อปีที่แล้วยังทิ้งห่างประมาณหนึ่งช่วงตัวอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีฟิลิปปินส์มีสัดส่วนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โดยกระแสข่าวล่าสุดที่เปิดเผยออกมาจากสื่อจีนเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา โดยในช่วงหนึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าที่มาจันทบุรีวันนี้เป็นช่วงต้นฤดูการออกทุเรียน และปฏิเสธไม่ได้ว่าทุเรียนนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญที่สุด เป็นอีกหนึ่งผลไม้สำคัญของประเทศไทยที่มีการส่งออกไปยังประเทศจีน โดยมีผู้บริโภคในประเทศจีนประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม คนไทยรับประทาน ห้า กิโลกรัม คนมาเลเซียรับประทาน สิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งศักยภาพนั้นนายกรัฐมนตรีบอกว่าทุเรียนไทยยังสามารถเติบโตไปได้อีกไกลมาก นายกรัฐมนตรีบอกในการเยือนจันทบุรีตอนนั้นบอกว่าปัจจุบันในส่วนของการพัฒนาด้านการขนส่งในเรื่องของล้งและการเก็บทุเรียนมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น แต่ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บทุเรียนอ่อน ซึ่งในวันนี้สามารถวัดได้ว่าทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนแก่มีวิธีการจำแนกอย่างไร มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาเอาไว้ด้วย โดยกระทรวงพาณิชย์ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องมีความระมัดระวัง ต้องดำเนินการให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะส่งผลต่อชื่อเสียงของประเทศได้ โดยในปัจจุบันประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ให้กับประเทศจีน รองลงมาก็คือเวียดนาม และในส่วนของการลักลอบนำเข้าทุเรียน ตรงนี้ได้มีการสั่งการให้อธิบดีกรมศุลกากร คอยควบคุมสั่งการว่าจะต้องไม่มีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น นี่ นี่ก็เป็นท่าทีเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะครับ นายกรัฐมนตรีเดินทาง ลงไปดู เรื่องของทุเรียน แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการยอมรับไกลๆว่าทุเรียนไทยกำลังมีคู่แข่ง มีการพูดถึงสัดส่วนอย่างที่เรารายงานไปว่ามีสัดส่วนของเวียดนามเพิ่มเติมเข้ามา แต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันว่าทุเรียนไทยยังถือได้ว่ามีศักยภาพ มีประสิทธิภาพในการเติบโตในตลาดโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดจีนได้อยู่ ทีนี้เนี่ยขอกลับมาที่รายงานของซินหัวอีกรอบ ที่บอกว่าไทยเสี่ยงเสียแชมป์ทุเรียนในตลาดจีนเนี่ยรายงานของซินหัวนอกจากสิ่งที่เราพูดไปแล้ว โดยมีการหยิบคู่แข่งสำคัญก็คือเวียดนามกับฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ ยังมีเนื้อหาที่พูดถึงอีกหนึ่งประเทศที่อาจจะต้องจับตา และผมคิดว่าอาจจะเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆก็คือการส่งออกทุเรียนจากมาเลเซียไปยังประเทศจีนนะครับ รายงานของซินหัวไทยยังระบุถึงทุเรียนมาเลเซียโดยระบุว่านอกจากเวียดนามกับฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยทุเรียนมาเลเซียก็กำลังบุกตลาดจีนด้วยเช่นกันนะครับ มาเลเซียนั้น ส่งออกผลิตภัณฑ์ทุเรียนแช่แข็งสู่จีนตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และส่งออกทุเรียนแช่แข็งทั้งลูกสู่จีนในปี สองพันสิบเก้า โดยข้อมูลจากหอการค้าแห่งประเทศจีนเพื่อการนำเข้าและส่งออกอาหาร ผลผลิตพื้นเมือง ผลผลิตพลอยได้จากสัตว์ ระบุว่าปริมาณการส่งออกทุเรียนมาเลเซียแช่แข็งสู่จีนในปี สองพันยี่สิบสาม คือเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเจ็ด เมื่อเทียบปีต่อปี คิดเป็นมูลค่าราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสี่ กงสุลใหญ่มาเลเซียประจำนครหนานหนิง กล่าวว่าจีนกลายเป็นตลาดแห่งสำคัญของทุเรียนมาเลเซีย หลังจากพัฒนามาหลายปี ปัจจุบันมาเลเซียและจีนกำลังทำงานร่วมกันเพื่อส่งออกทุเรียนสดจากมาเลเซียสู่จีนครับ พูดง่ายๆนะครับ มาเลเซียในช่วงที่ผ่านมาเน้นการส่งออกทุเรียนแช่แข็ง ไปยังประเทศจีน มีสัดส่วนการส่งออกจำนวนหนึ่ง แต่สิ่งที่ต้องจับตาที่ผมบอกว่ามาเลเซียอาจจะเป็นหนึ่งชาติที่ต้องจับตา เพราะว่ามาเลเซียกับจีนกำลังเดินหน้า พยายามทำข้อตกลงให้มาเลเซียสามารถส่งออกทุเรียนสด ไปยังประเทศจีนได้ พอเป็นทุเรียนสดปุ๊บ ตลาดก็จะเป็นตลาดเดียวกับที่เราพูดคุยกันว่าไทยยังเป็นเจ้าตลาดอยู่เวียดนามกำลังจะมาแย่งส่วนแบ่ง และถ้ามาเลเซียได้ไฟเขียวส่งทุเรียนสดก็จะมีมาเลเซียอีกชาติหนึ่ง มาแย่งส่วนแบ่งของเราด้วย คำถามก็คือแล้วมาเลเซียจะได้รับอนุญาตให้ส่งทุเรียนสดเข้าประเทศจีนตอนไหน แม้ในตอนนี้ยังไม่ได้รับอนุญาตแต่สัญญาณที่ออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว จนกระทั่งถึงวันนี้ ก็คือว่าในอีก ไม่กี่เดือนข้างหน้าเผลอๆจะเป็นในช่วงปลายเดือนนี้ มาเลเซียจะได้รับไฟเขียวในการส่งออกทุเรียนสดไปยังจีน โดยรายงานของสื่อมาเลเซียเมื่อปลายปีที่แล้ว รายงานอ้างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและความมั่นคงทางอาหารของมาเลเซีย ยืนยันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้ มาเลเซียน่าจะได้รับอนุญาตจากจีน สามารถส่งออกทุเรียนสดไปประเทศจีนได้ เนื่องจากจะครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนกับมาเลเซีย ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ ซึ่งถ้าย้อนข้อมูลการส่งออกทุเรียนของมาเลเซียเมื่อปีที่แล้วอย่างที่บอกนะครับ ว่าเมื่อปีที่แล้วมาเลเซียยังส่งออกได้แค่ทุเรียนแช่แข็ง แต่เอาแค่ทุเรียนแช่แข็งเนี่ยมาเลเซียก็ส่งออกทุเรียนไปได้ถึง สี่แสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ตัน ซึ่งถ้าไปดูผลผลิตในมาเลเซียทั้งหมดจะพบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลผลิตที่ส่งออก และส่งออกเป็นทุเรียนแช่แข็งไปยังจีนฮ่องกงและสิงคโปร์ โดยเบื้องต้นผู้ประกอบการทุเรียนในมาเลเซียระบุว่าหากจีนเปิดทางให้ส่งออกทุเรียนสดไปมาเลเซียจะใช้การขนส่งทางเรือและการขนส่งทางอากาศเป็นหลัก ซึ่งจะใช้เวลาการขนส่ง เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันครับ นี่ พูดง่ายๆนะครับ มาเลเซียกำลังจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่กำลังจะกลายเป็นคู่แข่งในการส่งทุเรียนสด ไปขายในประเทศจีน เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าเผลอๆในช่วงปลายเดือนนี้ จีนจะไฟเขียวให้มาเลเซียสามารถส่งออกทุเรียนสด ไปขายในจีนได้ และพอเป็นทุเรียนสดสนามเดียวกันกับที่ไทยเป็นเจ้าตลาด แต่ว่ากำลังเผชิญความท้าทายกับเวียดนามอยู่ และจะเผชิญกับความท้าทาย จากมาเลเซียด้วย นี่เป็นการคาดการณ์ที่ออกมาล่าสุด แล้วก็เป็นความคาดการณ์ที่ผมคิดว่าคนไทยควรที่ต้องกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และถ้าวันหนึ่งไทยไม่ใช่ เจ้าตลาดทุเรียนในประเทศจีนแล้ว ไม่แน่ใจว่ามูลค่า การส่งออกจะหายไปมากน้อยแค่ไหน แต่ในอีกมุมหนึ่งดูเหมือนว่าจะมีการพยายามบอกว่า แม้ว่าไทย จะไม่ใช่เป็นเจ้าตลาดของทุเรียนแล้ว แม้ว่าเวียดนามจะเข้ามาครองส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้นในตอนนี้ แต่ว่าปริมาณการบริโภคทุเรียนของคนจีนก็สูงขึ้นตามไปด้วยหรือไม่ น่าจะเป็นประโยชน์ที่ทำให้รายได้จากการส่งออกทุเรียนของไทยยังมากอยู่หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อาจจะต้องจับตากันต่อไป ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนั้นหรือไม่ แต่ความกังวลเกิดขึ้นแน่ๆ อย่างน้อยที่สุด เราพูดไม่ได้แล้ว ว่าเราเป็น ตัวหลักในเรื่องของทุเรียน มีคู่แข่งคู่เทียบเกิดขึ้นแล้ว ในตลาดใหญ่อย่างประเทศจีน แล้วคู่แข่งคู่เทียบกำลังจะมีมากขึ้น ในอนาคตอันใกล้ด้วย ทุกคน เห็นว่าอย่างไรครับ เรื่องทุเรียนไทย ที่อาจจะเสียแชมป์ในตลาดจีน หรือพูดง่ายๆในตอนนี้ กำลังถูกเบียดส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้น มีความกังวลหรือเปล่า หรือว่ามองเห็นด้วยเห็นต่างอย่างไร ชวนคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.